สวัสดีครับสวัสดีครับผมบ่าวเต้ยพลครับวันนี้จะมาพิสูจน์ความจริงกันนะครับวันนี้ผมอยู่ย่านพร้อมพงษ์นะครับผม คือบริเวณนี้นะครับแต่ก่อนนะจะมีขอทานเขมรนะที่มานั่งขอทานนะครับผมจะมีอุ้มเด็กบ้างหรือว่าคนแก่บ้างนะครับผม นะจะเป็นทำเลเงินทำเลทองเลยครับนะฮะทางขึ้น บี ที เอส แบบนี้นะครับผม เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพิสูจน์ความเป็นจริงว่าจะมีหรือเปล่านะครับตั้งแต่ เกิดข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับจะมีคนขอทานเขมรหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผม ต้อง ขออนุญาตนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ถ่ายติดใบหน้าของพี่ๆที่เขาเดินผ่านเนาะนะครับผม นะ นะครับแต่ถ้าจะเป็นสมัยก่อนนะครับ นะ ก็จะมีนะฮะบริเวณทางขึ้น บี ที เอส นะฮะสองฝากฝั่งจะมีคนนั่งขอทานแน่นอนนะครับผม นะ วันนี้ผมจะพิสูจน์ความเป็นจริงให้ดูว่า เขา จะ มานั่งขอทานอีกหรือไม่หรือว่ากลับประเทศไปหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ย่านพร้อมพงษ์นะครับผม จุดนี้นะครับ จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่ ชอบมานั่ง นะครับ ขอทานกันตอนเย็นๆเวลาช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง สิบแปดนาฬิกา คนเลิกงานนะครับคน เขากลับบ้านเนาะก็จะเห็นภาพภาพนั้นจนชินตานะครับที่มานั่งอยู่บริเวณนี้นะฮะ วันนี้ผมจะ มาถ่ายให้ดูว่ามีไหมนะครับ มีไหมหรือว่า หนีกลับ เขมรกันหมดแล้วนะครับผม คือจุดบริเวณนี้มัน อ่าเจริญเนาะแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะนะครับผม นักท่องเที่ยวก็เยอะคนก็เยอะนะฮะ คนเหล่านี้ก็เลย มองเห็นโอกาสนะฮะในการเรี่ยรายหรือว่าขอทานนะครับผม เนาะ แน่นอนนะฮะคนไทยคือเขาไม่ทำกันอยู่แล้วนะครับคือ มีความผิดนะ นะครับผมที่บ่าวเทพลรู้มานะครับมีความผิด นะครับการเรี่ยรายหรือขอทานเป็นการที่ทำผิดกฎหมายอย่างรุนแรงนะครับผม คือแถวเนี้ยทำเลเงินทำเลทองเลย นะครับผมแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยบ่าวเต้ยพลไม่กล้าถ่ายนะเพราะกลัวเรากลัวอิทธิพลหรือว่ากลัว นะ แต่ทุกวันนี้ผมอยากถ่ายนะเพราะดูจากพฤติกรรมของคนเขมรแล้วมันทนไม่ได้นะครับผม ทนไม่ได้นะฮะ นี่นะครับคนเยอะมากครับจุดนี้ มาถ่ายคลิปเวทอ่าวันวันที่สิบเอ็ดเนาะตอนเย็นๆนะครับ กันยายนนะครับผม เดือนกันยายนเนาะ วันที่สิบเอ็ดนะครับ พิสูจน์ความเป็นจริงนะครับ ว่า ยังมีเหลืออยู่ไหมเนาะ นี่นะครับคือ การกระทำของคนเขมรเนี่ย คือการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะอันนี้ในมุมมองของผมนะครับ คือ ต่างชาติที่เดินไปเดินมาเขาไม่ได้มองว่าเป็นคนเขมรแน่นอนเขามองว่าเป็นคนไทยแน่นอนนะครับผม ทำให้ประเทศไทยนี่เสื่อมเสีย เต็มๆเลยนะครับอันนี้ความเป็นจริงเลยนะครับ เนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพิสูจน์ความจริงให้ดูนะ ว่า มีไหมนะครับผม เนาะหรือว่ามีกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับผม ซึ่งคนเยอะมากนะครับคนเยอะมาก อยู่ ในห้าง นะครับเอ็มสเปียร์นะครับผม เนาะ คือแต่ก่อนตอนที่ ยังไม่มีอะไรกับประเทศไทยเนาะทางเขมรนะ มาขอทานกันเยอะมากครับผม นะครับ เนี่ยตามป้ายรถเมล์แบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะเดินถ่ายคลิปให้ดูว่ามีอยู่ไหม ถ้าเจอนะครับก็ ให้พี่ๆคนไทยเนาะก็แจ้ง เจ้าหน้าที่เอานะครับผม ตอนนี้ผมเดินมาถึงซอย อ่า ห้างเลยครับ บริเวณที่ผมเห็นบ่อยๆนะ สามเอ็ดนะครับ นะครับสุขุมวิทสามสิบเอ็ด ไปข้างหน้ามันจะมีสะพานนะครับผม จะมีสะพานตรงนั้นก็จะเป็นทำเลหนึ่งที่เขาใช้ อ่า หาเงินนะครับนั่งขอนะนั่งขอทานนะครับผม คือแน่นอนครับจุดนี้มันคนเดินเยอะเนาะ จุดนี้คนเดินเยอะคนพลุกพล่านเยอะนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะ นะครับ ก็เป็นทำเลที่เขา หาเงินนะครับ ถามว่าบาเตโฟนเห็นแล้วทำไมไม่กล้า ผมไม่กล้าเอาตรงๆนะ ผมไม่กล้า ผมกลัวมุมอีกมุมหนึ่งมุมมืดนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ ก็เลยแบบไม่กล้า ที่จะยุ่งนะฮะแต่ว่าวันนี้ รวบรวมความกล้านะครับ ลองมาทำคอนเทนต์แนวนี้ดู นะเสนอ เรื่องราวความเป็นจริงอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับคนเขมรนะครับ ดูนะ ไม่ว่าประเทศไทย จะมีกระแสแบบไหนนะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่เคยที่จะ เหือดแห้งเหือดหายนะครับ ก็เต็มเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ
小小小的那个一样。
คือแน่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นป้อมยามเจ้าหน้าที่นะครับ มีห้องน้ำมีแอร์อย่างดีนะ ถ้าไปที่ลาวก็ หาตู้แบบนี้ยากนะครับผม จะเป็นเพิงหมาแหงนนะครับเป็นเพิงหมาแหงนเพิงไม้ก็ยังมีนะบ้านผม อ่า แล้วก็ตรงสะพานลอยนะครับผมข้างหน้า นะครับ เนี่ยครับก็เจออยู่นะเด็กแล้วก็คนผู้หญิงไม่รู้ว่าเป็นเขมรหรือเปล่านะครับ นี่ แต่เขาไม่น่าจะนั่งขอทานนะ นั่งขายของนะครับผม ไม่น่าจะใช่นะครับ คือพี่เขานั่งขายลูกอมนะ ขายลูกอม นะครับไม่ใช่การขอทานนะครับคือนั่งขายของนะอันนี้ น่าจะเป็นคนไทยนะครับผม ถ้าเขมรเนาะก็จะมีกระป๋องหรือว่าขันใบหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีเด็กคนสองคน นะคือสิ่ง ที่ว่าแต่ว่ามองดูแล้วรู้เลยว่าเป็นเขมร นะครับ ว้าวทุกคนไฟฟ้า เดี๋ยวไปเจอกันตรงสะพานนะครับ นะครับอีกจุดหนึ่งนะที่ผมเจอบ่อยมาก ครับคือตรงสะพานลอยตรงนี้ครับ อ่า สรุปว่าไม่มีนะ ไม่เห็นผม นะครับ คือแถวเนี้ยบริเวณเนี้ยครับ จะเป็นเด็กจะเป็นคนแก่นะครับ สรุปว่าไม่มีนะฮะ โอ้รถกำลังติดเนาะ แต่ก่อนนะครับ บริเวณนี้ ก็เป็นหน้ากัน เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะครับผม จะเป็นเรื่องนะครับผม แต่วันนี้นะ ไม่มีนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี สำหรับประเทศไทยนะที่ คนเหล่านี้มาทำลายภาพลักษณ์ ที่ไม่ดีให้กับคนไทยนะครับผมเนาะ ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับเข้ามาดูคลิปบ่าวเต้ยพลเนาะ ฝากทุกคนคอมเมนต์ติชมให้กำลังใจได้ครับผม สบายดีนะครับสวัสดีครับ